ในส่วนของการสะพานบุญกับ
โถดีใจดีใจมากครับผมก็ได้กลับมาร่วมทำบุญกับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ดีใจมากๆวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่จัดการเอ้ยที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
ปกติกับก็ทำบุญบ่อยอยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็สำหรับผมก็ทำด้วยครับผมแล้วก็จะมีคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็จะมาทำบุญที่โรงมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กบ่อยมากๆแล้วก็จะมีโอกาสได้แบบมาทำมาทำบุญกับคุณแม่นี่แหละครับ
กับความสำคัญกับเด็กๆเรามองว่ายังไงแบบทุกวันนี้เราต้องช่วยเหลือแบบเต็มที่แบบมีส่วนไหนที่แบบต้องเร่งเข้ามาช่วยเหลือเด็กๆน้องๆบ้าง
ส่วนไหนคือยังไงนะครับ
แบบคนคนแบบว่าพวกเรากลุ่มแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็จริงๆใครก็ได้แหละครับผมที่รู้สึกว่ามีใจศรัทธาอยากจะทำบุญช่วยน้องๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือเอ่อมาช่วยเติมเต็มความฝันให้น้องนั่นแหละครับคือถ้าเกิดสมมติน้องมีสุขภาพที่ดีเงี้ยน้องก็จะได้มีอนาคตที่ดีได้มีเอ่อมีแรงในการเติมเต็มความฝันของตัวเองด้วย
สุดท้ายฝากหน่อยสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมทำบุญ
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับผมก็สามารถมาร่วมทำบุญกันได้นะครับผมมาช่วยน้องช่วยให้น้องมีชีวิตที่ดีมีอนาคตที่ดีเพื่อเป็นอนาคตของชาติต่อไปแล้วกันครับ